สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ M-zard Studios นะครับ ก็ในคลิปในวันนี้จะมาทำการเปิดกาชานะครับผมแต่ไม่ใช่ตัวผมจะมาเปิดนะ แต่จะเป็นการฉาย highlight นะครับผมของตู้ Zhong Li นะครับผมที่ผ่านมานานแล้วล่ะ ที่จริงอันเนี้ยผมก็เคยเปิดในไลฟ์แล้วนะครับผมแต่ว่าคนดูค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมและผมก็รู้สึกว่าจะน่าจะเสียดายอ่ะคือแบบว่าเปิดตั้งเยอะแต่คนดูนิดเดียวก็เลยเอามาตัด highlight ดูดีกว่านะครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากดูแบบเต็มๆก็สามารถไปดูในไลฟ์ได้นะครับผมค่อนข้างที่จะพูดมากพูดเยอะเลยเนาะก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็จนกว่าจะได้ Zhong Li ตัวแรกผมก็จะเปิดแบบเต็มๆไปเลย แต่พอหลังจากได้ Zhong Li ตัวแรกแล้ว ส่วนที่เหลือที่มันออกสีม่วงๆเนี่ยผมก็จะทำการกอวิดีโอนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลามากเกินไปนะครับผมโอเค ถ้าเพื่อนๆยังไงก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมเอาละมา enjoy กับตัวคลิปกันเลยนะครับเอาละนะ เปิดละ ครั้งแรกนะครับผมไปอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะได้ ผมไม่นับโลนะ ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้เนอะโอ้ได้ อันนี้อ่านว่าอะไรนะซินคิวมาเออได้ซินคิวมาเฉยเลยหลุด rate หลุด rate แต่ผมเต็มหมดแล้วนะไอ้พวกดาวพวกเนี้ยรับใหม่อันนี้ก็สิบโลแรกใช่ไหมสิบรอบสิบรอบละได้ซินคิวมากลายเป็นเศษซะดีๆเปิดต่อไปยี่สิบโลครับอ่ายังเป็นม่วงอยู่อ่าได้ซินหยานมาอีกแล้วซินหยานผมได้บ่อยมากเลยนะเพราะว่าผมปลดกลุ่มดาวไปประมาณสามกลุ่มดาวแล้วก่อนที่จะมาไลฟ์เนี่ยไม่แน่ใจว่าเสียงเกมดังไปเปล่านะเดี๋ยวผมขออนุญาต <laughs> รีเสียงเกมนิดนึงในหูฟังผมมันดังไปมากๆเลยแหมแป๊บเดียวเพชรเหลือเจ็ดหมื่นแล้วเออยังเป็นม่วงอยู่ไม่ไม่สามสิบสามสิบสามสิบเราไม่ซีเรียสครับเรามั่นใจว่ามันต้องเป็น Zhong Li อยู่แล้วแน่นอน <laughs> มั่นใจว่าได้แต่ไม่มั่นใจว่าจะเต็มหรือเปล่าถ้าไม่เต็มก็ต้องไปเติมเพิ่มนะครับให้มันเต็มสินหยานอีกแล้วสินหยานผมห้าดาวแล้วนะถ้าอีกครั้งหนึ่งมานี่คือผมสินหยานเต็มแล้วนะอ่าอันนี้ครั้งที่สามสิบละไปครั้งที่สี่สิบนะครับผมสี่สิบสี่สิบมาไหมมาไหมไม่มาเออเหนื่อยแค่เห็นแค่นี้ก็เหนื่อยใจละยาดมอยู่ไหน <laughs> ใช้ยาดมก่อนเดี๋ยวหนึ่งขอก่อนจะดมขอดูก่อนได้อะไรมาสีม่วงสินหยานสินหยานดาวผมเต็มแล้วนะไม่ต้องมาแล้วก็ได้นะเดี๋ยวผมไปดูกันครับว่าสินหยานผมดาวเต็มจริงหรือเปล่าโอเคเมื่อกี้สี่สิบนะครับนี่ครั้งที่ห้าสิบก็เปิดกันต่อเลย เออสี เออผมขอดมยาดมแป๊บไม่ไหวละ คือแบบไม่เอาสิญญาณนะ ขออาวุธก็ยังดีนะคือแบบสามตัวเนี่ยไอ้ยังได้เลเซอร์ได้ป่ะเออถ้าเลเซอร์ผมยังเอาอยู่นะเพราะผมยังไม่เต็มเลย เออแต่ขอยาดมหน่อยไม่ไหวละ โอ้โหได้ชงหยุนมาชงหยุนผมนี่เต็มตั้งแต่ตอนเกมนี้ออกใหม่ๆของตั้งแต่เดือนแรกแล้วพูดง่ายๆอ่าชงหยุนโอ้ ขอดมก่อนโอเคหกสิบมาลุย พี่เสียใครวะ พี่เสียใครเฮ้ยทองมาแล้ว zhong li แน่นอนครับเพราะผมเปิดหลุดเลทไปแล้วรอบหนึ่ง อ่าไม่ต้องดูเลยครับสบายสบาย อ่า zhong li มาแล้ว ดูสิของของม่วงจะเป็นอะไรเอ่ย เป็นลัชลัชนี่ผมมีเต็มคลังเลยนะ โอเคมาต่ออันนี้เริ่มนับนับหนึ่งใหม่นะครับก็เริ่มที่สิบลูกแรกเหมือนเดิม อ่ายังอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับยังถือว่าโอเคอยู่ได้ zhong li มาที่ครั้งที่ห้าสิบนะครับ โอเคมือสั่น <laughs> อยู่ดีมือก็สั่น เฮ้ยทองอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย the fuck เอ้ยขอโทษหลุดหยาบเฉยขอโทษครับ เฮ้ยหลุดทองโอ้โหอะไรเนี่ย นานี้ หลุดเลทผมก็ไม่เสียดายครั้งนี้ <laughs> ไอ้ตกใจตกใจ พี่หยาดมาทำไมเนี่ย โอ้ zhong li สองดาวครับผมไอ้หนึ่งดาวไม่สองดาวขอโทษ หนึ่งดาวแล้วครับผม แม่ สุดยอดไปเลย เออผมขอยอดบก่อน ยอดบก่อน เออตื่นเต้นตื่นเต้น อืมอืมจิกปากเนี่ย เปิดเลย ทอง ทอง ทองครับผม มาลุ้นกันได้ตัวอะไร คือทองผมได้ตัวอะไรผมก็ไม่เกี่ยงนะ ผมเอาหมดนะผม เพราะผมว่ามันก็ดีกว่าทุกตัว ผมจะไม่เกี่ยงเลยว่าจะได้ตัวอะไร ยกเว้นแต่ทองตรงนั้นผมจะได้เต็มหกดาวนะ ถ้าได้เต็มหกดาวแล้วผมจะไม่เอาเด็ดขาด <laughs> โอ๊ต zhong li ตัวที่สามครับผม zhong li ตัวที่สามครับผม เหลืออีกสี่ตัวนะครับ ก็จะจบละ ได้เลเซอร์แถมมาด้วย ธนู ก็ ถ้าเพชรเหลือก็ไปเปิดกาชาตู้อาวุธต่อนะครับ อันนี้ก็ได้ zhong li มาอีกตัวละ เออ ดีดีดี อันนี้รอบที่แปดสิบแล้วนะ แปดสิบ โอเคได้ทองแล้ว ได้ทองที่รอบที่แปดสิบนะครับ ลุ้นลุ้นลุ้นตัวอะไรเอ่ย ขอสูดยาดมกัน ขอสูดยาดม ยาดมจะหมดวะก็วันนี้แหละ เฮ้ย ยัง ยัง เฮ้ย อ๋อ keqing อืม keqing keqing หลุดมาสองแล้วนะ คือก็ดีแหละ ผมกำลังปั่น keqing อยู่ ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าดี แล้วก็ซินหยาครับ ตามสูตรครับ ไม่มีซินหยานี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมแน่นอน เออได้ keqing มาได้ keqing มา เออไม่เป็นไรครับยังเหลือเยอะ เดี๋ยวก่อนสักครู่ครับขอไปเปิดกัน keqing ตัวที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยหนึ่งสองสามตัวที่ห้านะ ตัวที่ห้าที่ผมเปิดจากตู้นี้นะครับตัวทอง โอเคต่อไป
ために作られた船は港に止まる。
ต่อไปต่อไปนี่ละการันตีละสวัสดีครับคุณอาซันนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาแช่งมาอวยพรกันได้นะเพราะว่าผมไม่เกี่ยงครับจะได้ตัวอะไรผมก็เอาหมดครับตอนนี้
だからリーウェはあらゆる富が
โอเค keqing ผมสามกลุ่มดาวแล้วได้ ได้นี่แล้วได้ skill เพิ่มสามระดับแล้ว skill ulti ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
沈着する場所だ。
ฉีฉีผมก็ได้ผมผมหลุด rate ตอนตู้ของชายนะแต่ชายผมยังไม่ไม่ไลฟ์นะตอนนั้นเงินยังยังสั่นคอยอยู่ <laughs> โอเคสิบลูกสุดท้ายไอ้สิบไม่สิบลูกสุดท้ายสิบลูกฟรีสุดท้าย ได้อะไรเฮ้ยโทษอีกแล้วอะไรเนี่ยเอ้ย zhong li มาอีกแล้วโอ้ แม่ แม่ easy ครับผม ช่องผมนี่มากับดวงครับบอกแล้วไม่เกี่ยงตัวละครตัวมันง่ายครับ เราห้ามเกี่ยงตัวละครครับผม โอ้ zhong li มา zhong li มาหนึ่ง อย่าดมกันหัวใจจะวาย หัวใจจะวายหัวใจจะวาย เออ นับผิดปะวะ แต่ไม่สนใจครับผิดก็ไม่สนใจครับห้าดาวมาแล้วครับ มา จะหลุดจะอะไรผมก็ไม่แคร์ครับได้ห้าดาวถือว่าคุ้มมากตอนนี้ มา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 เถอะมาเถอะ zhong li อืมเยี่ยมครับ zhong li ห้าตัวแล้วนะครับผมเหลืออีกสอง zhong li ได้เลเซอร์แถมมาด้วย zhong li zhong li มาแล้ว โอเค เอาดิแปดทองนั่นแหละทองแม่งแปดสิบรอบเลยเมื่อกี้ โอ้ zhong li มาอีกแล้วสุดยอดโอเคผมการันตี zhong li หกดาวแล้วทุกคน ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วครับผมยังมีเพชรเหลือยังมีเพชรฟรีเหลือมันการันตีแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ zhong li หกตัวแล้วครับเหลืออีกตัวเดียวจบ อ่าใช่ครับโดนแต่ละคนไม่เท่ากันครับตอนผมเปิดชายนี่ผมหมดไปเยอะมากเลยนะแต่แต่ zhong li ผมรู้สึกว่าหมด เสียค่อนข้างน้อยอ่ะมันไม่เยอะไม่เยอะเท่าชายอะครับ มันจบแล้วทุกคนผมได้ zhong li เจ็ด เจ็ดเอ่อเจ็ดตัวแบบไม่ต้องเติมเพิ่มแล้วครับจบละ ได้ดาบฟรีไปหนึ่งอันด้วย <laughs> ดาบสี่ดาบฟรีไปหนึ่งอัน
Five minutes later.
แหมเวลาตัวละครพูดแล้วผมพูดไม่เป็นเลยวะ เจ็ดสิบครับ เจ็ดสิบทองครับผม จะจบไม่จบครับมาดูกันครับ จบไม่จบครับผม จบไม่จบจบไม่จบจบไม่จบ ไม่ไม่ใช่ไอ้เกือบแล้วเกือบแล้วจบไม่จบต่อไปจบไม่จบ ยังยังไม่ใช่ยังไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่ ต่อไปผมว่าผมว่าหกตัวหกตัวทองแล้วมาดูกันว่าจบไม่จบนะครับ ปะไม่ <laughs> ไอ้เนี่ย โอเคตัวต่อไปแน่นอนตัวต่อไปแน่นอนเมื่อกี้นับผิดเอาใหม่เอาใหม่ จบไม่จบมาลุ้น ไม่จบแต่ได้ diluc โอ้โหเยี่ยมมากผมดีใจยิ่งกว่าได้ zhong li ได้ diluc สุดยอด โอ้เยี่ยมเยี่ยมครับผมชอบผมอยากได้ diluc โอเคไป ทองจบแล้วครับทุกคนมันจบแล้ว ผมเป็นฝ่ายชนะแล้วครับมันผมชนะแล้ว เนี่ยมิวโยะมันทำอะไรผมไม่ได้บอกแล้วยากแค่ไหนไม่สนใจฮะยังไงผมก็ชนะ จบแล้วลาก่อนเพชรไม่เหลือด้วยเพชรเก้าพัน อาวุธต่อไหม อาวุธเหลืออันนี้เหลือแปดลูกด้วย อาวุธเหลือแปดลูก มันเก้าพันได้การันตีไหมอ่ะผมขอนับก่อนนะ
เออ
เออผมจะทำอะไรวะ <laughs> โอเคเปิดอาวุธอันนี้ของแถมนะครับของแถมไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ได้คือไม่ได้นะครับได้คือได้ โอเคมีสิบอันนี้ได้สิบครั้งอันนี้ได้ห้าครั้งหกสิบรอบนะครับผมตอนนี้ ผมจะเหลือเพชรไว้ไปฟาร์มด้วยนะไม่อยากเสียหมดก็ลุยเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก ม่วงครับข้ามไป แต่หนังสือมาครับ ไว้ก็ของจริงแล้วครับ
どこに行くんだ？
อันนี้ของแถมนะแต่ถ้าผมหลุดทองมาผมหยุดเลยนะ อ้าวกด skip ไม่ทันขอโทษ อ่าครูพีครูคุณ พี เค เอ็น นะครับเรื่องนี้แนะนำว่าให้ติดต่อ support เลยนะครับมาถามสตรีมเมอร์ผมผมก็ไม่รู้ครับเพราะว่าผมเติมบัตรทางบัตรเครดิตนะ ผมรีพระจันทร์มันละสามรอบนะครับผมรีแค่ห้าสิบหนึ่งร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยนะครับที่เหลือมันแพงไปมันดูไม่ดีครับ คือมันแพงจริงอ่ะ ห้ารอบนี่คือแปดร้อยเพชรเลยนะคือสองวันนี่คือเปิดกาชาได้หนึ่งได้สิบรอบแล้ว แพงเกิน เอาแค่ร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบผมพอละ นี้สองรอบแล้วนะครับผมรอบที่สามแต่ ยังไม่หลุดยังไม่หลุดทองมานะครับ บาบาร่าบาบาร่ามาไงวะ บาบาร่าบาบาร่าไปแก้คำสาปที่อื่นไป ไปขอโทษขอขออภัยผมจะไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้ว ต้องระวังคำพูดหน่อยนี่ผมเผลอหลุดนะครับขออภัยด้วย รอบที่สี่นะครับ ทองไหมเมื่อกี้เห็นเห็นทองทองมา แสบตาเลยเมื่อกี้ แสบตามากๆ
次はどこに行くんだ？
สี่พันครับอีกสองเหลืออีกสามรอบแล้วครับ
名所を巡りたいなら、いい案がいくつかあるぞ。
ใช่ครับผมอยากได้อาวุธครับ อาวุธสี่ดาวผมก็เอาครับเอาไปบวกอาวุธ โอ้ไม่อ่ะไม่ไม่จริงใช่ไหม เหลืออีกสองรอบครับเอ้ยเหลืออีกรอบเดียวเดี๋ยวเพราะผมต้องเก็บเพชรไว้มันไม่ได้ละพอสุดท้ายนะครับผมรอบสุดท้ายแล้ว แล้วค่อยมาไลฟ์กันใหม่เปิดอาวุธตอนประมาณอีกสองอาทิตย์เลยแล้วกันเดี๋ยวขอไปฟาร์มเงินในชีวิตจริงก่อน <laughs> เดี๋ยวก็ฟาร์มเงินด้วยนะ รอบสุดท้ายครับไป จบแล้ว โอเคครับไม่ทองมาไม่ต้อง skip ด้วยดูไปเลย อ่ะ แม่งเอ้ยคือแบบตู้เมื่อกี้ก็ได้นะตู้นี้ยังจะได้ไอ้ชงอยู่เลยมันคือแบบผมไม่อยากหลุดหยุดหลุดหยาบนะตัวตนผมเป็นคนหยาบหยาบนิดนึงนะครับแต่ผมไม่อยากหลุดหยาบ <laughs> ไม่อยากเหนื่อยใจ คือได้อาวุธมาไม่ได้ไม่ว่านะครับคือได้ตัวตัวไม่ทำอะไรได้ไม่ไม่ผมจะไม่หยุดหยาบผมจะไม่หยุดหยาบ เอ้ยได้อาวุธมาโอเคโอเคได้อาวุธมาผมก็โอเคให้ไป ไอติมผมไอ้นี่แล้วผมจะทำนะครับแต่คิดว่าขี้เกียจดีกว่าคือดาบใหญ่ผมเยอะแล้ว